สวัสดีครับพบกับผมนะครับผมบ่าวจ่อยคูโบต้านะครับผมวันนี้กับพามาเบิ่ง อ่าคูโบต้านะครับรุ่น บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็จะเป็น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส นะครับ อ่าอันนี้คือโครงกันอ้อยนะครับโครงกันอ้อยนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่มานะครับต้องสั่งเพิ่มนะครับผม แล้วก็จะมีนะครับรุ่น สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับราคาอยู่ที่สองสี่สาม อ่า สองแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับผมเฉพาะตัวรถนะครับไม่รวมอุปกรณ์ชิ้นส่วนประกอบนะครับ อ่า ถ้าเป็นลูกค้าเก่านะครับผมก็สามารถตรวจเช็คประเมินยื่นประเมินไว้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่า อ่าผ่านอนุมัติผ่านก็จังค่อยมาเตรียมเอกสารเซ็นนะครับผม นะครับรุ่นนี้นะครับดาวต่ำสุดนะครับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าเก่า ก็ ฟรีดาวไปเลยนะครับผมสำหรับแต่ว่าต้องเช็คเครดิตก่อนเนาะนะครับผม อ่ามีสองหนึ่งนะครับแล้วก็สองสี่คันนั้นนะครับผมแล้วก็สองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดอยู่ประมาณ สาม แสนแปดหมื่นหกพัน บาทครับผมรุ่นนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะลดลั่นลงมาจักหน่อยนะครับผม สามแสน ต้นๆนะครับผมอ่า ทั้งสามรุ่นนี้นะครับใช้สำหรับในการใช้เกษตรกรในกับสำหรับสวนอ้อยนะครับผม และก็สวนผลไม้นะครับแต่ว่าบ้านเราก็นิยมใช้ เกี่ยวกับสวนอ้อยเนาะเข้าสวนอ้อยกบ ใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็เสียหญ้านะครับผม ก็จั่งใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หก หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับผมติดต่อได้บ่าวจ่อยคูโบต้ายินดีต้อนรับครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ